อบรมได้รับความรู้ทักษะ ก่อให้เกิดความสูญเสียถึงชีวิต
จรให้กับเยาวชนนะครับซึ่งวันนี้
ครับแล้วก็ยังมีท่านผู้บริหารของศูนย์หลายท่าน
ยังเห็นทุกคน อาจจะให้มี วินัย ภัยธรรมชาติซึ่ง เป็นสาเหตุ สิบล้านคนเนี่ยนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางเราลุกน้ำตาย วันนี้มีคนจมน้ำตายกับอุบัติภัยทางถนน ว่าถ้าเราทำแล้วได้ประโยชน์ไหมโครงการนี้ นะฮะมีหลายคนคนไหมหนึ่งคนขับรถเป็น นะครับแต่เรื่อง ในเจ็ดวันอันตรายเนี่ยก็คือ ลดหรือชะลอไม่ให้คนเสียชีวิตการที่จะต้องเป็นภาระของพ่อแม่ ลดการบาดเจ็บแล้วการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ย นะครับวันละสามสิบคนครับ ทั้งประเทศเนี่ยมีประชากรหกสิบสี่ล้านคนตัวอย่างในค่ายทหารเนี่ยเขาทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเข้าค่ายทหารแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองถ้าจริงจังเกินไปหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการของพวกเราออกไปก็คือกลุ่มเพื่อน ครับสำหรับ นโยบายของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ แล้วก็ นโยบายป้องกันอุบัติภัยในช่วงเทศกาล โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่นะครับ หรือเดิมก็คือเจ็ดวันอันตรายเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นนโยบายดั้งเดิมนะครับ ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบันก็คือ หนึ่ง ลดอุบัติภัย แล้วก็ลดความสูญเสียนะครับแนวทางในการดำเนินการ นะครับก็มีอยู่ สามสี่ ประการแนวทางดำเนินการคือ ผมอยากจะให้เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารจัดการการบริหารจัดการเนี่ยไม่ใช่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือทางภาครัฐอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการที่มีการมีส่วนร่วมมาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับและหรือทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมโดยถึงเฉพาะครอบครัว นะครับโดยเฉพาะครอบครัวเนี่ยจะเป็นสังคม ที่ สามารถจะช่วยอุบัติภัยได้มากมายวันนี้เราอยากจะให้ทางสื่อมวลชนก็ดีนะครับหรือทางหน่วยงานทุกหน่วยงานให้ตระหนักถึงเรื่องครอบครัวการสร้างวินัยไม่ใช่สร้างวินัยแค่เฉพาะในโรงเรียนการสร้างวินัยการทางจราจรน่าจะสร้างมาจากครอบครัวเพราะว่าครอบครัวจะเป็นสถาบันที่ใกล้ชิดกับเยาวชนกับคนในครอบครัว นะครับทุกครั้งที่เกิดอุบัติภัยครอบครัวก็จะต้องรับ ภาระ เช่นผู้บาดเจ็บ ผู้พิการเหล่านี้ นะครับถ้าเกิดอุบัติภัยเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบครั้งแรกก็คือพ่อแม่นะครับแล้วก็บรรดาญาติพี่น้องซึ่งจะต้องคอยดูแลผู้ที่ พิการเหล่านี้นะผมก็อยากจะเห็น ครอบครัวเป็นจุด ที่จะสามารถทำให้สังคมทั้งสังคมของไทยนะครับซึ่งวันนี้เราสูญเสียคน ไปถึงสามสิบ คนต่อวันนะครับปีละ หมื่นกว่าคน โดยอุบัติภัยทางถนนโดยเฉพาะเนี่ยครับวันนี้เราเรื่องยอดอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่อยากพูดถึงเพราะพูดฟังแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวเปล่าๆวันนี้เรากลับไปมองว่าการบริหารจัดการของเราเนี่ยต้องลงไปที่ครอบครัวครับหรือลงไปที่หมู่บ้านตำบลให้ชัดเจนทำอย่างไรผู้นำ หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับหรือท้องถิ่นเนี่ยจะต้องช่วยกันคิด จะต้องช่วยกันคิดโดยเฉพาะสถานที่ศึกษานะครับจะต้องมีการอบรมผู้ปกครองก็ดีนะฮะให้เห็นว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ การมาตรการไม่ว่าจะเป็นการใส่หมวกกันน็อกหรือมาตรการที่ขับขับขี่อย่างถูกต้องนะฮะ ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นมาตรการเท่านั้นเองผมว่าเรื่องสิ่งเหล่านี้บางทีเรา ชินชากันมากกว่านะครับก็ฝากเรื่องที่สำคัญก็คือการบริหารจัดการก็คือ อยากจะให้ลงไปถึงครอบครัวแล้วก็ช่วยกันเรื่องงานประชาสัมพันธ์อันที่สองก็คืออยากประชาสัมพันธ์ไปถึงทุกภาคส่วน ไม่ใช่เป็นเรื่องของกรมป้องกันเป็นเรื่องของทุกภาคส่วนทุกภาคส่วนราชการว่าทุกกระทรวงทบวงกรมวันนี้เรามีอยู่ยี่สิบกระทรวง นะฮะสองร้อยกว่ากรมเนี่ย ภาครัฐทั้งหมดนะครับจะต้อง ดำเนินการเรื่องนี้ให้ตระหนักนะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของ สถิติผู้เสียชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่อยากจะให้พวกเราได้ได้ได้ไปไปมองมองตรงนั้นมองอยู่ที่ว่าวันนี้ เราจะทำอย่างไรนะครับ ภายใต้ผู้คนมากมายที่จะต้องใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นการรณรงค์เนี่ยก็อยากจะให้รณรงค์กัน ตลอดปีไม่ใช่แต่รณรงค์แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไง ถัวเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตวันละสามสิบอยู่แล้วนะครับจะรณรงค์ยังไงไม่ต้องให้ลดลงหรอกครับเพียงแต่รณรงค์ให้คนมีวินัยผมเชื่อว่าอุบัติเหตุก็จะลดลงเองโดยธรรมชาตินะครับก็อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับให้ตระหนัก ในเรื่องนี้ทำอย่างไรสื่อมวลชนจะมีข่าวทุกวันในเรื่องของ ป้องกันอุบัติภัยฮะโดยเฉพาะการใช้มอเตอร์ไซค์ซึ่งมันเป็นยานพาหนะที่มีมากเหลือเกินแล้วหาซื้อได้ง่ายนะครับผมก็คิดว่าวันนี้ เชื่อว่าลูกหลานของท่านขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากนอกบ้านหรือขับรถยนต์ออกมาจากนอกบ้านที่เป็นเยาวชนเนี่ย ทุกคน เชื่อว่าเป็นห่วงเป็นใยนะฮะเพราะว่าจากตัวเลขต่างๆก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมโดยเฉพาะ ลงลึกถึงครอบครัวถ้าครอบครัวเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วตระหนักอย่างนี้เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็มาถึงสถานที่ศึกษาเนี่ยเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนที่จะมา เที่ยวในเทศกาลปีใหม่นะครับ เรื่องของการใช้รถใช้ถนนท่านก็คงทราบอยู่ดีอยู่ดีว่ามันเป็นอย่างไรพื้นที่ที่ ที่เราจะไปเนี่ยนะครับซึ่งมีอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยนะครับเส้นทางที่มีอุบัติเหตุเนี่ยท่านก็คงต้องจะต้องตรวจสอบระมัดระวังโดยโดยเฉพาะคงจะ ให้สื่อมวลชนนะฮะฝากดูว่าเส้นทางไหนที่เป็นเส้นทางที่พี่น้องประชาชนและเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆก็คงจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับให้ให้ให้รับทราบส่วนเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวการ กินการดื่มอะไรเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นเรื่อง ส่วนตัวอยู่แล้วแต่มีหลายหน่วยงานโดยเฉพาะทางสาธารณสุขก็ดีทางอะไรเขารณรงค์อยู่แล้วนะฮะเรื่องของการ การการ รณรงค์ลด เลิกนะครับในสิ่งที่ทำให้ พี่น้องประชาชน จะต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ฝากก็ในใกล้ปีใหม่ก็อยากจะเห็นทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันป้องกัน แต่เราป้องกันคนไม่ได้ต้องให้เขาป้องกันตัวเองเพราะฉะนั้นการปีนี้ผมอยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองมากกว่าที่จะให้คนอื่นมามาใส่ใจเราถ้าเราไม่ใส่ใจตัวเองเราไม่รักตัวเองก็ปัญหาก็จะเกิดขึ้นฮะ